สวัสดีครับเพื่อนๆผู้นิยมในพระของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผม วันนี้ก็ได้เลิกแล้วครับ ผมนำขุนแผนผงพายกุมารพิมพ์ใหญ่นิยมนะฮะ มาให้พิจารณาวิธีการดูว่าดูยังไงนะครับผม นะ องค์นี้เป็น เนื้อพิเศษครับเป็นเนื้อว่านดอกทอง นะฮะ สีจะออกสีเหลืองเลยครับ แล้วก็เป็นของ กรรมการนะฮะ ตะกรุดทองคำยี่สิบเอ็ดดอก นะครับผม นะ ที่มาที่ไปนี่ไม่ต้องบอกครับว่ากว่าผมจะได้มานี่ยากยังไง นะฮะ แต่ ไม่ว่าจะเป็น ตะกรุดทองคำยี่สิบเอ็ดดอกตะกรุดสาริกาสองดอกหรือไม่มีกระตุกตะกรุดก็ตามนะครับโซนด้านหน้าวิธีการพิจารณาจะ เหมือนเหมือนกัน นะครับผมเพราะมาจากบล็อกแกะมาจากบล็อกเดียวกัน นะ คราวนี้เราก็จะมาดูกันเป็นแบบเจาะลึกไปเลยนะครับผม นะ สิ่งแรกที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้ดูก่อนก็คือ โดยรอบโดยทั่วๆไปขององค์พระนะครับ นะฮะความชัดเจนของการ กดพิมพ์ขึ้นมานะฮะ จะเห็นว่าเป็นการติดแบบชัดเจนมากนะครับผม จะไม่เบลอจะไม่ชัดจะไม่มีขาดหายนะฮะ หลักการต่อไปก็คือวิธีการสังเกตนะครับ สิ่งแรกที่เรามองกันเลยก็คือหนึ่งเส้นเกศาตรงนี้ครับ นะฮะปลายครับปลายเกศาจะวิ่งเข้าไปจรดชนกับซุ้ม นะฮะบริเวณนี้ นะครับ ปลายเนี่ยครับจะต้องวิ่งเข้าชน ขอบซุ้มนะครับ ข้อแรก นะครับผม ข้อที่สองจากการสังเกตได้ทั้งหมด นะครับ ใบหูของพระที่อยู่ด้านซ้ายครับจะยาว กว่าด้านขวาที่จะสั้นนะครับผม นะ ตรงนี้นะครับผม มาพิจารณาต่อไปก็คือ ที่เสานะครับจะเห็นว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวามีสองฝั่งแต่ฝั่งนี้โดนตะกรุดกดไปละเราก็มาดูฝั่งขวาฝั่งขวานะครับเสาเราก็จะเห็นว่าจะมีรอยยุบตรงนี้นะครับ มีทุกองค์นะครับ นะฮะตรงนี้จะมีรอยยุบนะครับ ส่วนตัวฐานรองนะครับฝั่งซ้ายจะเล็กกว่าฝั่งขวา ตัวฐานรองเนี่ยนะครับที่เราจะให้ดูกันในช่วงแรกๆนะครับผม นะ แล้วก็ข้อต่อไปนะครับเราก็จะมาดูที่ฝ่ามือ แขนซ้ายครับฝ่ามือจะเรียวปลายมือเนี่ยจะเรียวยาวมาเลยครับ มาทางด้านขวานะครับ ส่วนมือมือขวาเนี่ยครับ ก็จะอ่อนช้อยนะครับปลายมือก็จะแตะเท่ากับ แขนบริเวณจีวรที่ตรงแขน ขององค์พระนะครับ นิ้วหัวแม่มือครับ ก็จะมีปลายแหลมนะครับขึ้นไปข้างบน นะฮะ ถ้ามีอย่างนี้ก็ เตรียมเก็บได้เลยครับ นะครับผม ต่อไปสิ่งที่เราไปก็คือกีบบัวนะครับจะมีทั้งหมดห้ากีบครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โดยกีบกลางนะครับกีบที่สามนะฮะ ปลายกีบบัวจะไปจรดกับตัวองค์พระนะครับผม นะฮะ สังเกตว่าจะติดเลยครับตัวอื่น กีบอื่นจะไม่ติดนะฮะมีกีบกลางที่ติด นะจะเป็นบริเวณแถวจีวรนะครับผม สิ่งที่จะดูต่อไปนะครับจะเห็น กุมารอยู่สององค์นะครับที่นั่ง นะฮะโดยทั่วไปถ้าเป็นบล็อกที่ที่ถูกต้องนะครับ ขอบด้านหลังเนี่ยครับเส้นขอบด้านหลังเนี่ย มันจะวิ่งตัดลงมาหลังกุมารนะครับนี่คือองค์ฝั่งซ้ายมือนะครับ อันนี้ก็คือวิ่งก็จะวิ่งตรงลงมานะครับ ตัดองค์ ขวามือนะ ปลายเส้นเนี่ยจะวิ่งมาอยู่ประมาณหลังกุมารทั้งสององค์ นะครับผม แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือกีบบัว กีบบัวนะครับกีบที่สาม หนึ่ง สอง สามนะกีบบัวที่สามก็จะมีเป็นตะขอลักษณะตัวยูตัวนี้อยู่นะครับผม จะต้องมีนะฮะตัวนี้ แล้วก็อันนี้คือด้านหน้าที่เราดูโดยคร่าวๆนะครับ ส่วนเนื้อครับถ้าเราซูมมาเห็นจะมีประกายของเกล็ด ขาวๆนี้เป็นพวก ผงนะครับผงกุมารผงพายกุมาร กับเกล็ดที่เห็นเล็กๆนี่ก็คือเป็นพวก สีบอลนะครับที่ติดมาอยู่นะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นบล็อกหลุมนะครับถ้าเป็นบล็อกหลุมทุกทุกทุกมาจะมีหลายบล็อกถ้าเป็นบล็อกหลุมจะเห็นว่า ด้านขวามือนี่ครับจะมีหลุมตรงนี้อยู่จะมีทุกองค์นะครับ ที่เป็นบล็อกหลุมนะฮะ บล็อกหลุมหรือบล็อกทองเหลืองแต่งก็ เหมือนกันนะครับ สังเกตว่าตะกรุดทองคำด้านหน้าจะมีอยู่ทั้งหมดห้าดอกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปเราก็จะไปพิจารณาด้านหลังกัน โซนด้านหลังนะฮะจะสังเกตว่าโซนด้านหลังสิ่งแรกที่ดูเลยครับจะมีเนื้อปิ้นอยู่ปลาย เพราะเกิดจากแรงกดนะครับจากหลังไปหน้านะครับ จะมีขอบเป็นขอบขึ้นมาครับขอบกระด้งสูงเลย นะฮะ โดยทั่วไปแล้วถ้าอันนี้เป็นผ้าที่ว่าเขาเก็บมาค่อนข้างดีครับ ส่วนนี้จะไม่หายไปถ้าเก็บไม่ดีก็จะมีหักไปบ้างมีหลุดไปบ้างนะครับผม นะ ครับเมื่อกี้เรานับตะกรุดทองคำด้านหน้าได้ห้านะครับ ส่วนด้านหลังก็อีก ห้าสิบ สิบห้า นะครับ รวมข้างในห้าก็เป็นยี่สิบ ยี่สิบนี่คือยี่สิบเอ็ดนะครับผม อันนี้ก็คือตะกรุดทองคำยี่สิบเอ็ดดอกนะฮะ ต่อไปเราก็จะมาพิจารณาด้านหลังกัน ด้านหลังสิ่งแรกที่เราจะดูก็คือหนึ่งยัน นะครับผม เขาเรียกว่าอุณาโลมครับ นะฮะจะต้องเอียงครับมาทางขวานะครับผมให้ดูใกล้ๆ นะครับผม เห็นไหมฮะปลายอุณาโลมจะเอียงมาทางขวาจะไม่ได้กึ่งกลางนะครับ ตัวอุณาโลมตรงนี้จะเอียงมาทางขวา เป็นอย่างนี้ทุกองค์นะครับลองไปดูได้นะครับผม ถ้าคนที่มีของอยู่ในมือนะครับผม ต่อไปก็คือ หลวงปู่ครับสระอูของคำว่าปู่เนี่ยจะยาวนะครับ จะไม่สั้นนะจะเป็นอูยาวนะครับตัวนี้ นะฮะ แล้วก็ สระอิ คำว่าอิสริโกเนี่ยมีขีดข้างบนนะครับติดจะติดขอบละ นะฮะ ก็ต่อไปก็วัดละหารไร่นะครับ จะเห็นว่า ติดพิมพ์ชัดเจนนะครับผม อันนี้เหมือนกับแทบจะ แกะบล็อกมาเก็บไว้ยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะ ต่อไปก็คือ นะฮะยันก็จะมีเส้นแตกตรงนี้นะครับ ที่เราจะพิจารณานะฮะ ตอนนี้ อ่า ตอนนี้ก็ด้านหลังที่เราได้ดูกันด้านหลังจะมีน้อยกว่าด้านหน้านะครับผม ปกติ บล็อกด้านหลังนี่ก็จะใช้ เหมือนเหมือนกันนะครับผมเพราะมันเป็นพิมพ์นิยมที่ที่หลวงปู่ไปใช้งานนะฮะ ก็ อันนี้คือด้านหลังผมจะมีอีกมุมหนึ่งให้ดูคือด้านข้าง ตรงนี้ถ่ายด้านข้างมาด้วยเพราะเราจะเห็นว่า นะ ความเก่าของเนื้อมวลสารนะฮะ จะแห้งแกร่งเลยนะครับ ก็จะซูมดูเนื้อก็จะเห็นว่าจะต้องมีผงจุดขาวๆเนี่ยเขาต้องมี เพราะทางหลวงปู่ได้ผสมผงพายไว้ ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองกลับไปพิจารณาดูถ้ามีอยู่ในมือลองเอามาส่องดูสิครับว่าเหมือนกับที่ผมแจ้งไว้ไหม เดี๋ยวถ้ามีอะไรที่เพิ่มเติมมากกว่านี้เดี๋ยวผมจะมาแจ้งกับเพื่อนๆภายหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมคลิปมาจนถึงตอนนี้ สวัสดีครับ